ได้แล้วเหรอ? <laughs> อีกต้นหนึ่ง เนี่ยค่ะเพื่อนๆ มัดแล้วเห็นไหม มัดแล้วค่ะ รอให้มันไต่นะ เออ เป็นประโยชน์ อุ๊ย หนาม หนาม หนามชะอม หนามชะอมตำ <coughs> เริ่มมีหนอนแล้วนะ ฮะ ไอ้ไรเบิ้มมันทำไอ้น้ำหมักมันใช้ไม่ได้หรือไง เนี่ย เริ่มมีหนอนกินแล้วเห็นไหม กินใบแล้ว เนี่ยค่ะเพื่อนๆ ผักกวางตุ้งของเราก็ได้กินแล้วนะ ได้กินมื้อแรกเมื่อวานนี้ สวัสดีค่ะ หนึ่งล้านดวงใจ ของ ของพี่สุเป็นไงมั่งอะ <coughs> เมื่อวานล้มเลย อ๋อ เอาขึ้นมาแล้วนี่ เอาขึ้นมาแล้วนี่ เมื่อวานตกหนักลมแรง เมื่อวานที่ ที่พิษณุโลกที่ไหนนะ ที่ว่า <coughs> วัดถล่มอ่ะ ฮะ แถวบางระกำปะ วังทอง โอ้โห เมื่อวานนี้ เนี่ยค่ะ เมื่อวานนี้ล้มหมดเลยเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ ตอนนี้เอาขึ้นมาแล้ว เห็นไหมคะ อันนี้คือกะหล่ำปี กะหล่ำปีสวยงาม อันนี้คือใบยะนางนะคะ ปลูกใหม่ เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ ตัด ตัดแล้วก็ให้ขึ้นมาใหม่ ตัดหมดเลย รอให้มันเลื้อยใหม่ <coughs> มีพริกไทยสดด้วยนะไหม พริกไทยสดของเราก็มี เนี่ยค่ะ เราทำผัดเผ็ด ทำพวกแกงป่าเราไม่ต้องไปหาซื้อเลย กระชายเราก็มีนะ เนี่ยค่ะ ต้นนี้ปลูกนานมากแล้ว เพิ่งได้กิน เพิ่งจะได้กิน ยังออกน้อยอยู่เลย <laughs> อยู่เหรอ
อยู่ จริง
ตะลิงปิงออกเยอะเลย เนี่ยค่ะเพื่อนๆ ตะลิงปิง ลูกนี้ อ้าย เปรี้ยวปาก เปรี้ยวปาก เพื่อนๆ นี่ ฮู ชอบมาก เนี่ยค่ะเพื่อนๆ ตะลิงปิง ออกเยอะเลย เนี่ยค่ะ ลองกินดูนะ น่ะ อื้อหือ อร่อยมาก น้ำเยอะ อืม วิธีการมัด เรียบร้อย สองต้น นี่อีกต้นหนึ่ง มาดูกันค่ะเพื่อนๆ